วันนี้เราจะมาแนะนำอาหารที่เหมาะกับชาววีแกนกันนะคะ เต้าหู้ เต้าหู้ถือเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีน ซึ่งเป็นโปรตีนจากพืช ถั่วและเนยถั่ว โดยเฉพาะถั่วที่ไม่ผ่านการคั่วและปรุงสุก ถือเป็นแหล่งที่ดีของธาตุเหล็ก ไฟเบอร์ แมกนีเซียม สังกะสี ซีลีเนียม และวิตามินอีที่ดีค่ะ เมล็ดธัญพืช เมล็ดเจีย และเมล็ดแฟลกซ์ที่มีโปรตีนในปริมาณที่ดี และกรดไขมันโอเมก้าสามที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนมและโยเกิร์ตจากพืช อาหารเหล่านี้ถือเป็นแหล่งแคลเซียมที่ดีมากเลยนะคะ สาหร่าย สาหร่ายนอกจากจะเป็นแหล่งโปรตีนที่สมบูรณ์แบบแล้ว สาหร่ายบางชนิดยังให้ไอโอดีนที่ดีอีกด้วย ธัญพืชไม่ขัดสี เป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ไฟเบอร์ เหล็ก วิตามินบี และแร่ธาตุอีกหลายชนิด ผักและผลไม้ทั้งสองอย่างเป็นอาหารที่ดีในการเพิ่มปริมาณสารอาหารของคุณ ผักใบเขียวเช่น ปวยเล้ง ผักโขม คะน้า และผักกาดเขียว มีธาตุเหล็กและแคลเซียมที่สูงเป็นพิเศษเลยนะคะ